TikTok ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้เราไม่ยอมรับความจริงกัน คือนักการเมืองที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเช่นนายเศรษฐาทวีสิน หรือว่าลูกสาวทักษิณ ยังไม่มีความชำนิชำนาญพอที่จะต่อกรกับระบบราชการทหารกบฏชาติโทษประหารชีวิตได้ เขาจึงวางหมากวางเกมหลอกล่อไปอะครับ เขาเรียกว่าวิ่งกันหัวปั่นเลยจ้าละวัน ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ที่แกเป็นข่าวได้เนี่ยเพราะหนึ่งอดีตสสสองข้อมูลแกก็ลึกที่เชื่อถือได้ สามต้องมีคน ให้สัญญาณ เพราะฉะนั้นข้อมูลของชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ก็เป็นข้อมูลปกติที่รายการ ของเรานี่ได้นำเสนอมาเยอะ ว่าสนามกอล์ฟทั่วประเทศอะถ้าเอาก็จริงอะมันก็ผิดกฎหมายทั้งนั้นแหละเพราะว่าถมคลองถมแพรก ที่ภูเก็ตเนี่ยผมตรวจแล้วก็เบรกไว้คนมันก็ไปแอบลายเซ็นปลอม ว่าผมเซ็นให้แล้ว มันขโมยที่สาธารณะหนองน้ำสาธารณะบึงบางนะครับรวมทั้งสนามบินเก่าญี่ปุ่นนะไปอยู่ในเขตของสนาม บางพลีสมุทรปราการนี่ก็ทั่วไปอะครับท่านนี่ก็รับทุกแห่งอะ หมู่บ้านจัดสรรนี่เรื่องโกงภาษีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แล้วก็พวกนี้ก็มีเงินที่จะอัดฉีดทุกระดับสุดท้ายก็จบที่อัยการ สั่งไม่ฟ้อง <laughs> หรือไม่ก็ยกฟ้อง มันมีช่องอยู่เยอะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่นักการเมืองพรรคการเมืองต่างก็รู้กันก็เรียกไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่นครราชสีมาก็รู้อยู่แล้วสัมมนาพรรคพลังประชารัฐในเขตบุกรุกอุทยานชัดๆนะ ปากช่องหมูสีก็ทั้งนั้นแหละครับคือเราไม่พูดความจริงกัน เมื่อเราไม่พูดความจริงกันก็หมายความว่าเก็บมาแบล็กเมล์กันตลอดเวลาปปช.รับเรื่องประชาชนไปเท่าไหร่แล้ว เขาไม้แก้วเนี่ยผมร้องคนแรกเลย ว่าทำไมไม่ชี้มูลอธิบดีกรมการปกครองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ไปยกเสรีพิสุทธิ์จนเลอเลิศ สุดท้ายผมเป็นใหญ่เป็นโตขึ้นมาก็ไปเพิกถอนนส3ก 1,400 ไร่ที่เขาไม้แก้ว คนชั่วจริงคนทุจริตจริงคือคนอนุมัติ คนเสนอให้อนุมัติ เหมือนกับที่ผมพูดอยู่เสมอครับท่านที่เคารพว่าเนี่ย สว่าศูนย์คะแนน250คนนะ หัวหน้าคสช.ทูลเสนอพระมหากษัตริย์ไปได้ยังไงมันขัดหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนั้นผ่าน รัฐสภารัฐบาลศาลและศาลก็มีศาลฎีกาเท่านั้นนะไม่ใช่ศาลเลอะเทอะมากมายเป็นข้าวสาร โอ้โหหลายชนิดนี่มันใช้ไม่ได้ ผิดระบบ รัฐธรรมนูญมาตรา 3มีใครสนับสนุนผมกี่คนมันไม่พูดถึงกันเลยอะครับท่านที่เคารพ เมื่อวานนี้ผมไปสัมมนานะครับท่านที่เคารพ ในที่ประชุมประธานาธิบดีสภา มีไม่เข้าใจอีกครับว่าผมพูดอย่างนี้ ระบบการเลือกตั้งนี่ทางอ้อมนี่ก็เรียกระบบรัฐสภาระบบการเลือกตั้งโดยตรงก็เรียกว่าระบบประธานาธิบดี ทุกวันนี้นายกเทศมนตรีผู้ว่ากทมนี่มันมาโดยระบบประธานาธิบดีทั้งนั้นนะประชาชนเลือกตั้งโดยตรงหนึ่งเดียวนะชัชชาติสิทธิพันธ์พัทยา นายกเทศมนตรีทั่วประเทศนายกอบตเนี่ยรวมทั้งประธานสหกรณ์ทั่วประเทศ 8,000 กว่าแห่ง คนอย่างผมมาพูดนี่บวชมาจนกระทั่งว่าต้องลาสิกขาบทเองนะครับแต่ประเทศไทยไปเชื่อแม่ชีห่มขาว เพิ่งเข้าไปวัด แหมอวดรู้พระไตรปิฎกจะข้ามสนามอารมณ์ <laughs> ว่าที่นายกรัฐมนตรีทหารตำรวจข้าราชการก็หัวเราะเยาะเย้ยกันแหละครับ ว่ามาเมื่อไรเดี๋ยวก็ขีกบาล เศรษฐาทวีสินก็เหมือนชีวิตพูดอะถ้าสมมุติว่ายกมือผ่านไปนายกรัฐมนตรีหล่นจากตำแหน่งก็เหมือนลาออกจากตำแหน่งครม.ทุกคนละสิ้นสุดต้องตั้งกันใหม่ทหารก็คุมเกมทั้งหมดแล้วตอนนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเท่านั้นหรือไม่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้นที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปก็ไม่ให้คนอื่นหรอกผมไม่ได้เพิ่งพูดวันนี้พูดมานานมากแล้วแต่ว่าคุณใคร